สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็มาชมขบวนแห่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะแห่ นวราตรี ที่วัดแขกสีลมนะครับผม ดูบรรยากาศนะครับทุกคนคนเยอะมาก ขบวนแห่น่าจะมาประมาณทุ่มหรือว่าประมาณทุ่มครึ่งเนี่ยครับ ตอนนี้ก็ กว่าจะหาที่นั่งได้ทุกคน เดินไกลมาก เดินเป็นชั่วโมงอะทุกคน แต่มาได้ที่นี้ก็โล่งอยู่เนาะดีอยู่มันโล่งไงไม่แออัดไปข้างในข้างในแออัดมากทุกคนเดินแทบไม่ได้อะ นี่ครับ เจ้าภาพงานนี้
ปวดหัวแล้วค่ะ บุญบาปอะไรก็ไม่รู้
ดูดูฝนก็จะตกนะครับเนี่ย
ไม่บาปอะไรไม่รู้
บรรยากาศข้างหลังสวยมากทุกคน วันนี้ เที่ยวกรุงหน่อยเดินเข้ากรุงหน่อยวันนี้ครับ เดี๋ยวขบวนมาเดี๋ยวถ่ายให้ดูอีกนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ